ผมเคยพาครอบครัวไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่ง ออกแต่หัวค่ำไปถึงก็เช้า ไปถึงเรือเล็กกว่านี้นะครับ เห็นฟ้าครึ้มๆถามว่ามีพายุไหม ที่เรือก็บอกไม่มีครับ เราก็ขึ้นเรือไป ปรากฏว่าพายุเข้า ผมกับครอบครัวติดอยู่ในทะเลนี้ประมาณ 6 ชั่วโมง ไม่เห็นยอดคลื่นเลยนะครับ แต่โชคดีว่าไต้กงเก่งก็เลาะคลื่นไปเรื่อยๆ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการพาเราเข้าเกาะได้ ทำให้วันนี้ในการเดินทางแต่ละครั้งมีการวางแผนประเมินความเสี่ยงอย่างครบถ้วนมากที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนจะเดินทางทุกครั้งครับ ในชีวิตผมก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลายครั้งครับ ทั้งการสูญเสียบุคคลที่รัก การลงทุนและเสียหายหลายแสนหลายล้านครับ การที่เราไปค้ำประกันคน แล้วลูกหนี้ไม่ชำระเจ้าหนี้ เราก็ต้องไปสูญเสียเงิน เพื่อจัดการเรื่องหนี้นั้น ขับรถมาดีๆ คันหน้าก็เบรกกระทันหัน เราก็ชนลวดไป4คัน และเหตุการณ์โควิด -19 ก็ยังเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นการเตรียมการรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน ทั้งการตกงาน การเจ็บป่วย การสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก เศรษฐกิจถดถอย หุ้นตก ธุรกิจล้มละลาย อุบัติเหตุ ทุพพลภาพ คดีความ เราต้องเตรียมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ครับ หากเราไม่เตรียมรับมือ เป้าหมายที่เราคาดฝันไว้ว่าจะส่งลูกให้จบการศึกษา บ้านที่ผ่อนไว้จะเป็นไทย ครอบครัวจะอยู่เป็นสุข ทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่ความฝัน ถ้าเราไม่มีการเตรียมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ ในการบริหารความเสี่ยงมีทั้งปัจจัยภายในภายนอก สิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ความเสี่ยงด้านสุขภาพ เราก็ต้องมาดูเรื่องพันธุกรรมนะครับ เช่นบิดามารดา คู่สมรสบุตรของเรามีประวัติเรื่องมะเร็ง หัวใจ ความดันเบาหวาน ทาลัสซีเมียหรือไม่ ซึ่งโรคบางโรคเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับ และในการเลือกคู่สมรสก็ต้องศึกษาด้วยว่ากรณีโรคบางโรคแต่งด้วยกันก็ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรงกับบุตรของเราได้ ดังนั้นการประเมินโรคก่อนแต่งงานก็ต้องศึกษาด้วยครับ หลายอาชีพมีรายได้ที่ดี แต่มาพร้อมกับความเสี่ยงและความรับผิดชอบนะครับ ส่วนตัวผมก็เคยเป็นวิศวกรที่มีรายได้ที่ดี ก็เคยมีประสบการณ์ที่ต้องไปลุ้นเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่คนอื่นทำหลายครั้งอยู่เหมือนกันครับ ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวมักเกิดอุบัติเหตุจำนวนมาก เรามาบริหารความเสี่ยงตรงนี้ดีไหมครับ ไปก่อนเทศกาลกับหลังเทศกาลงดเครื่องดื่มมึนเมาทั้งหลายแหล่แต่ผมเองแม้บริหารก็ตามก็เคยลุ้นครั้งหนึ่งเกิดชนใหญ่ครั้งหนึ่งในช่วงวันหยุดยาวเหมือนกันครับ และอีกหลายโรคที่เราเป็นผู้ก่อให้เกิดเอง เช่นความดัน เบาหวาน ถุงลมโป่งพอง มะเร็ง เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่มาจากพันธุกรรมทำให้เราเจ็บป่วย มีค่ารักษาพยาบาลที่สูง เงินหามาทั้งชีวิต เจ็บป่วยครั้งเดียวแทบหมดตัวก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นการบริหารสุขภาพกายใจ การบริหารความเสี่ยง เป็นสิ่งที่เราต้องจัดการด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคร้ายแรง เช่นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง บิลค่าใช้จ่ายเป็นหลักล้านเลยนะครับ ในการรักษาพยาบาล หลายคนเก็บเงินมาทั้งชีวิต แต่มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลทีเดียวแทบหมดตัวเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ การใช้ชีวิตบนท้องถนนมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ รถเบนซ์ขับมาทางตรง มีรถเก๋งตามมาขับพุ่งชนด้วยความเร็วสูง ปรากฏว่าภรรยาจับได้ว่าสามีพากิ๊กไปทานข้าวด้วยรถของภรรยา และในเหตุการณ์นี้รถคนอื่นก็เสียหายไปด้วย ดูดิครับขนาดเราไม่ประมาทก็ยังมีคนทำให้เราเสียหายได้ หลายปีมาแล้วผมได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในสำนักงานเขต แจ้งว่ามีหลายสิบครอบครัวที่อยู่ข้างแคมป์คนงาน ประสบเหตุไฟไหม้ ไม่มีอะไรเหลือเลยครับ เครื่องครัว เครื่องเรียน เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ไม่มีอะไรเหลือเลย และทุกบ้านก็ไม่มีประกันครับ เหตุเกิดจากผู้ชายคนหนึ่งที่ติดเหล้าบุหรี่ไปขอตังค์ภรรยาและภรรยาไม่ให้โมโหครับ เอาบุหรี่เผาที่นอน ปรากฏแคมป์คนงานไหม้หมดเลยครับ แล้วก็ลามมาเดือดร้อนชาวบ้านด้วย เสียหายมากมาย นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น และทุกหลังที่โดนไฟไหม้ด้วยไม่มีประกันนะครับ และเมื่อเราไปสนามบินจะเห็นข้อกำหนดมากมายเลยว่า ห้ามพกปืนพกมีด อุปกรณ์มีคมวัตถุไวไฟแบตเตอรี่ที่มีแอมป์เกิน เพราะนี่เป็นการบริหารความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งของสนามบินและเครื่องบินครับ อุปกรณ์ดับเพลิงเป็นอุปกรณ์หนึ่งซึ่งบางครั้งเราซื้อมาทั้งชีวิตไม่เคยได้ใช้เลย แต่ถ้าทำงานครั้งเดียวก็ช่วยเราได้เยอะ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ เช่นหัวสปริงเกอร์ ก็ถูกติดตั้งในอาคารที่ให้ความปลอดภัย ระบบนี้ค่าใช้จ่ายไม่ถูกนะครับ แต่ทุกอาคารที่ใส่ใจความปลอดภัย ก็จะติดตั้งระบบนี้ และภาวนาว่าอย่าให้เกิดเหตุร้ายขึ้นเลย แต่ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาก็ช่วยลดความเสียหายได้ หลายท่านคงจำเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองได้นะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นห้างขนาดใหญ่ได้รับความเสียหายมากมาย นี่ก็เพิ่งได้รับเงินค่าชดเชยความเสียหายไป 3,500 ล้านบาทครับ การบริหารความเสี่ยงมีหลายวิธี 1. Accept คือการยอมรับความเสี่ยง เช่น เรายอมรับว่าเราจะบริหารความเสี่ยงเรื่องอัคคีภัย บ้านบางท่านอาจจะไม่เคยทำประกันอัคคีภัยเลย นั่นหมายความว่าท่านรับความเสี่ยงไว้เอง 2. การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง avoid คือเมื่อเรารู้ว่ามีความเสี่ยงที่เกิดขึ้น เราก็หลีกเลี่ยงครับ ยกตัวอย่างเช่น 7 วันอันตราย เราก็ไม่เดินทางช่วงวันนั้นได้ไหม จะไปก่อน ไปหลัง หรือไประหว่างทาง หรือรอช่วงอื่นที่มีความเสี่ยงที่น้อยกว่านั้นในการเดินทางจะดีไหม 3. การลดความเสี่ยง reduce เมื่อเรารู้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้น เช่น รู้ว่าหากเกิดไฟไหม้มา เราจะลดความเสี่ยงลง เราก็ติดตั้งระบบดับเพลิง หรือมีระบบเตือนภัย เพื่อหากเกิดเหตุขึ้นมา ก็จะสามารถลดความเสี่ยงลงมาได้ 4. การถ่ายโอนความเสี่ยง transfer risk เมื่อเรารู้ความเสี่ยงนั้นเกิดขึ้น เราก็โอนความเสี่ยงไปเลยครับ เช่น การประกันรถยนต์ การประกันอัคคีภัย การประกันสุขภาพ การประกันทุพพลภาพ การประกันอุบัติเหตุ คือเราโอนความเสี่ยงภัยนั้นไปให้บริษัทประกันรับผิดชอบเลย แต่เรามีหน้าที่ชำระเบี้ยประกัน แต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินความเสี่ยงภัย ว่าท่านจะใช้วิธีการไหนในการบริหารความเสี่ยงครับ การโอนความเสี่ยงด้วยการประกันภัย สามารถทำได้ทั้งประกันทรัพย์สินอัคคีภัย ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ประกันการทุพพลภาพ ประกันรถยนต์ทั้งภาคบังคับ และภาคสมัครใจ การประกันมีหลายรูปแบบครับ คนที่มีความรักความห่วงใยครอบครัว ก็มักจะนึกถึงว่าหากเขาจากไปก่อนวัยอันควร ครอบครัวจะอยู่อย่างไร ต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ มีวิธีการหนึ่งที่แนะนำเขาเรียกว่าแนวคิดเรื่องความจำเป็น หรือว่า needs approach เราก็มาสำรวจว่าเรามีภาระหนี้เท่าไหร่ ทั้งระยะสั้นระยะยาว สำรวจว่าครอบครัวถ้าสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไป จะต้องใช้เวลาปรับตัวกี่ปี จากงานวิจัยประมาณ 5 ปีครับ ก็ต้องเตรียมเงินให้ครอบครัวอยู่ได้ประมาณ 5 ปี และก็มาดูว่าเป้าหมายจริงๆของเรานั้น ถ้าหัวหน้าครอบครัวจากไปแล้ว มีค่าการศึกษาบุตรที่ยังต้องรับผิดชอบ ให้ลูกบรรลุเป้าหมายไหม และเงินที่ต้องเตรียมไว้ไม่ใช่แค่ระยะครอบครัวปรับตัว อาจจะต้องเตรียมไว้ให้ถึงบิดามารดาที่ต้องดำรงชีพอยู่ 10 ปีหรือ 20 ปี หรือคนที่เรารักอาจจะต้องใช้อีก 10 ปีหรือ 20 ปี ก็ได้ตัวเลขภาพรวมออกมานะครับ แล้วก็มาหักด้วยทรัพย์สินที่มีอยู่ เพราะทรัพย์สินที่ขายออกไปมาชดเชยได้ แต่บ้านที่อยู่อาศัยพวกนั้นอาจจะไม่ได้นะครับ สมมติหัวหน้าครอบครัวมีรายได้ปีละ 600,000 บาท มีค่าใช้จ่ายภาษี กองทุนสำรองชีพ เงินประกันสังคม ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าใช้จ่ายที่พัก มีรายได้สุทธิอยู่ที่ 339,000 บาท เขาคาดการณ์ว่าต้องการให้มีเงินที่ดูแลครอบครัว 20 ปี และอัตราการเพิ่มขึ้นของรายได้สุทธิต่อปีปรับด้วยเงินเฟ้อ อัตราร้อยละ 2.84 ต่อปี ทำให้มูลค่าปัจจุบันของเงินที่ต้องเตรียมในการดูแลครอบครัวเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 3,941,090 บาท และมีค่าใช้จ่ายการศึกษาบุตรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 1 ล้านบาท มีหนี้บ้านคงเหลือ 1 ล้านบาท และเขามีเงินฝากประจำออมทรัพย์อยู่ 1 ล้านบาท เงินฝากสหกรณ์ 1 ล้านบาท จะเห็นว่าเราไม่เอาบ้านมาคำนวณด้วยนะครับ เพราะบ้านต้องอยู่อาศัย ดังนั้นทุนประกันที่ต้องมี 3,941,009 บาท นี่คือตัวเลขที่เราต้องเตรียมให้คนที่เรารักและห่วงใยได้อยู่บ้านหลังเดิม โรงเรียนเดิม มีคุณภาพชีวิตที่ไม่แตกต่างจากเดิม แต่สำหรับการคำนวณทุนประกันช่วงปรับตัว 5 ปี ก็นำรายได้ลบด้วยค่าใช้จ่ายส่วนตัวภาพรวมก็เหลืออยู่ที่ 339,000 บาท คูณด้วย 5 ปี ก็ควรมีทุนประกันขั้นต่ำอยู่ที่ 1,695,000 บาท ประกันชีวิตมี 2 ชนิด 3 ประเภท 6 แบบพื้นฐาน 2 ชนิดก็คือมีเงินปันผลกับไม่มีเงินปันผล 3 ประเภทก็คือสามัญก็คือเราซื้อกันโดยทั่วไป อุตสาหกรรมก็คือซื้อกันเยอะๆเลยนะครับ ผ่านองค์กร กลุ่มก็คือผ่านองค์กรเหมือนกัน การซื้อประกันกลุ่มเบี้ยถูกกว่าซื้อรายสามัญ 6 แบบพื้นฐานก็คือช่วยระยะเวลาตลอดชีพสะสมทรัพย์รายได้ประจำ Universal Life แล้วก็ Unit Link ช่วงระยะเวลาก็คือเน้นซื้อเป็นช่วงเช่น 10 ปี 20 ปี เน้นคุ้มครองไม่เอาเงินคืนเบี้ยถูกมาก ตลอดชีพก็คือจ่ายไปช่วง 20 ปีและคุ้มครองไปตลอดชีพ สะสมทรัพย์ออมเงิน 7 ปี 15 ปี 20 ปี และกำหนดคืนเงินตามสัญญา รายได้ประจำหรือประกันบำนาญก็จะคืนให้เราเมื่อเราเกษียณอายุหลังอายุ 55 หรือ 60 ออกมาเรื่อยๆ Universal Life เป็นแบบประกันที่ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการลูกค้า จะจ่ายกี่ปี คุ้มครองกี่ปี ส่วนหนึ่งก็มีการคุ้มครองการลงทุน อีกส่วนหนึ่งก็ไปลงทุน Unit Link ประกันควบการลงทุน เงินจะถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจน ว่าส่วนหนึ่งเป็นการคุ้มครองประกันภัย ส่วนที่เหลือนำมาลงทุนตามการจัดทับการลงทุนของผู้เอาประกันภัยที่เลือกไว้ครับ แบบนี้เหมาะกับการคุ้มครองในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ถ้าปล่อยให้ยาวไปถึงเกษียณค่าประกันภัยจะสูงมาก การพิจารณาลดทุนประกันในช่วงนั้น ก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกันต้องใส่ใจ แบบนี้ไม่การันตีผลตอบแทน และผู้ประกันต้องมีความรู้ในการลงทุนด้วยครับ การโอนความเสี่ยงภัยด้วยการประกันวินาศภัย ทั้งการประกันรถยนต์ภาคบังคับ ภาคสมัครใจ ประกันอัคคีภัย ประกันความเสี่ยงภัยทั้งหมด ประกันอุบัติเหตุ ประกันการเดินทาง ประกันการขนส่ง ประกันความรับผิดชอบ ประกัน cyber insurance เป็นความเสี่ยงภัยที่เราต้องจัดการ ซึ่งเราสามารถโอนความเสี่ยงได้ครับ การคำนวณทุนประกันทรัพย์สินและอัคคีภัยนำความกว้างของอาคารคูณด้วยความยาวและคูณด้วยจำนวนชั้น จะได้พื้นที่เป็นตารางเมตรออกมา และนำมาคูณกับค่าก่อสร้าง อาจจะเป็น 10,000 บาท หรือ 20,000 บาท ขึ้นอยู่กับมูลค่าของวัสดุที่นำมาใช้ ได้เป็นภาพรวมของอาคาร แล้วมาบวกด้วยเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะได้เป็นทุนประกันที่เราต้องการคุ้มครองครับ ประกันรถยนต์ภาคบังคับ หรือเรียกว่าพรบตั้งแต่ 1 เมษายน 2563 มีการเพิ่มความคุ้มครองสำหรับผู้ประสบภัยจากรถยนต์ มีค่ารักษาพยาบาลเพิ่มถึง 80,000 บาทต่อ 1 คน กรณีทุพพลภาพ มีการสูญเสียอวัยวะ สามารถชดเชยได้ตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาทต่อ 1 คน มีค่าชดเชยในโรงพยาบาลอีกวันละ 200 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 วัน และหากรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต จ่ายชดเชยถึง 500,000 บาทต่อ 1 คน และสำหรับการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้น โดยไม่ต้องพิสูจน์ทราบว่าเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิด ก็มีค่ารักษาเบื้องต้นอยู่ที่ 30,000 บาท กรณีสูญเสียอวัยวะอยู่ที่ 35,000 บาท กรณีเสียชีวิตก็ 35,000 บาท และกรณีผู้ประสบภัยเป็นผู้ขับขี่รถคันที่เอาประกัน จะได้รับการคุ้มครองไม่เกินความเสียหายเบื้องต้นครับ ประกันรถยนต์ภาคสมัครใจมีทั้งประกันชั้น 1 ประกันชั้น 2 ประกันชั้น 3 ควรจะเลือกเป็นบริษัทเดียวกันกับที่มีพรบ และในการเลือกไม่ใช่เลือกราคาที่สูงที่สุด ต้องเลือกที่การคุ้มครอง และจรรยาบรรณและจริยธรรม มีผู้หญิงอายุ 18 ขี่จักรยานยนต์ผ่านสี่แยก ปรากฏว่ารถกระบะฝ่าไฟแดง ชนน้องคนนี้ขาหัก ต้องผ่าตัดตั้งแต่สะโพกยันข้อเท้า เย็บเป็นหลายร้อยเข็ม บริษัทคู่กรณีมาขอต่อรอง บอกว่าขอจ่ายแค่100,000 เดียว สุดท้ายต้องมีการฟ้องร้อง ตั้งทนายความจบที่ 500,000 อย่าเลือกบริษัทประกันเหล่านี้นะครับ ที่ขาดซึ่งจรรยาบรรณและความรับผิดชอบ ความเสียหายของผู้ประสบภัยต้องรีบจ่ายและชดเชยอย่างเหมาะสม พวกเราทุกคนควรประเมินความเสี่ยงในแต่ละด้านของชีวิต เช่น การเสียชีวิต ว่ามีโอกาสการเกิดในระดับสูง ปานกลาง ต่ำ และระดับความเสียหายที่เกิดขึ้นในระดับมาก ปานกลาง หรือน้อย และในปัจจุบันเรามีการบริหารความเสี่ยงในเรื่องนี้อย่างไร ว่าเราหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ควบคุมความเสี่ยง รับความเสี่ยงไว้เอง หรือโอนความเสี่ยง และวิธีการจัดการความเสี่ยงที่เหมาะสม ท่านคิดว่าควรจัดการอย่างไร แม้ว่าโอกาสเสียชีวิตต่ำ แต่ถ้ามีผลกระทบทางการเงินสูง การโอนความเสี่ยงด้วยการประกันภัย เป็นทางเลือกหนึ่งที่ควรพิจารณาครับ ด้านการเจ็บป่วย ท่านก็ต้องมาสำรวจว่ามีโอกาสการเกิดในระดับสูง ปานกลาง ต่ำ และถ้าเกิดขึ้นจะมีผลกระทบทางการเงินมากในระดับใด และในปัจจุบันท่านมีสวัสดิการใดคุ้มครองเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลอยู่บ้าง และจะจัดการบริหารความเสี่ยงในเรื่องของการเจ็บป่วยนี้อย่างไรดี และท่านคิดว่าวิธีการในการบริหารความเสี่ยงเรื่องการเจ็บป่วยควรเป็นเช่นไรดี การดูแลสุขภาพกายใจ การสำรวจสวัสดิการที่มีปัจจุบัน การซื้อประกันสุขภาพเพิ่มเติม การเลือกประกันกลุ่มเป็นทางเลือกในการบริหารความเสี่ยง เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ การทุพพลภาพเนื่องจากเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ และมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ดังนั้นเราก็ต้องมาสำรวจว่าเราจะบริหารความเสี่ยงเรื่องนี้อย่างไรดี อุบัติเหตุเกิดได้จากความประมาทของเราและความประมาทของผู้อื่น รวมถึงภัยธรรมชาติ ถ้าเราประเมินความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยงที่ดี ก็สามารถลดความเสียหายได้ครับ โจรขึ้นบ้าน 10 ครั้งยังไม่เสียหายเท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว หลายบ้านไม่ทำประกันอัคคีภัยนะครับ ผมแนะนำว่าควรทำเบี้ยประกันถูกมาก ทุนประกันล้านหนึ่งอาจจะใช้เบี้ยพันกว่าบาทเพื่อคุ้มครองต่อปี ดังนั้นทุกคนควรใส่ใจในเรื่องของการโอนความเสี่ยงด้วยประกันอัคคีภัยนะครับ และการคุ้มครองการถูกโจรกรรม สามารถซื้อเพิ่มเติมในประกันทรัพย์สินอัคคีภัยได้ครับสำหรับรถยนต์และจักรยานยนต์มีทั้งประกันภาคบังคับและภาคสมัครใจ ภาคสมัครใจมีประกันชั้น 1 ประกันชั้น 2 ประกันชั้น 3 ขึ้นอยู่กับการคุ้มครองที่ท่านเลือก การบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสม และท่านต้องเลือกบริษัทที่มีความมั่นคงทางการเงิน มีประวัติที่ดี จรรยาบรรณที่ดี ไม่ใช่เลือกบริษัทที่เบี้ยที่ถูกที่สุดนะครับ และหลายครั้งที่เกิดขึ้นคือบริษัทเหล่านั้นเจ๊งและไม่สามารถจ่ายสินไหมให้ท่านได้ สำหรับท่านที่มีบุตรคงเห็นด้วยนะครับว่าการศึกษาเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ไปไม่มีวันหมด ผมเองก็เคยมีประสบการณ์ที่พ่อแม่จากไปก่อนวัยอันควร เราแค่โชคดีว่ามีญาติช่วยเหลือเราทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้ขนาดนี้ แต่หลายคนไม่โชคดีเหมือนเรา ดังนั้นการเตรียมทุนการศึกษาบุตรเพื่อลูกรักท่านคำนวณหรือยังครับว่าต้องใช้เท่าไหร่และจะจัดการอย่างไร หากเมื่อวานเราจากไปหนี้สินที่เราก่อไว้ไม่ได้หมดไปนะครับจะถูกส่งต่อไปทั้งทรัพย์สินและหนี้สินให้ทายาทโดยธรรมหรือโดยพินัยกรรม ดังนั้นถ้าเราสามารถจัดการหนี้สินได้ คนที่เรารักและห่วงใยก็ไม่ต้องมีภาระนะครับ เงินทุนเพื่อยามเกษียณมาสำรวจกันดูนะครับ ว่าคนเกษียณอายุ100คนรอบข้างเราเนี่ยมีกี่คนที่เป็นคนแก่เจ้าสำราญ มีเสถียรภาพทางการเงิน มีลูกหลานคอยเอาใจ จะเห็นว่ามีจำนวนน้อยมาก ส่วนมากยังลำบากอยู่ต้องทำงานหนักต่อไป คนเหล่านี้ไม่ได้วางแผนจะล้มเหลวนะครับ แต่ล้มเหลวในการวางแผน จะดีไหมครับ ถ้าวันนี้เรามาเริ่มต้นออมลงทุนบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมจัดทัพลงทุน มีเงินอย่างเพียงพอ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีลูกหลานคอยเอาใจ เริ่มต้นวันนี้ครับ